แสงเงินแสงทองออกมาแล้วพระอานนท์ก็ได้กราบทูลอีกเป็นคำรบที่สามพระพุทธองค์จึงตรัสว่า
อานนท์บริษัทคือหมู่ภิกษุที่ประชุมกันอยู่ไม่บริสุทธิ์
นี่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์ครับบอกว่าในการที่ชุมนุมเพื่อที่จะแสดงปาฏิโมกข์โดยพระพุทธเจ้าเองนั้นเนี่ยซึ่งเป็นพิธีกรรมที่พระสงฆ์สืบทอดมาในจนถึงปัจจุบันนะครับการแสดงปาฏิโมกข์ส่วนมากจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เข้าพรรษานะจำพรรษาทุกวันพระใหญ่นะครับบางวัดนะหรือบางวัดก็อาจจะทำนอกเหนือจากจากที่ว่ามานะครับโดยเมื่อผู้ที่มาประชุมนะฮะซึ่งเรียกว่าบริษัทเนี่ยมาประชุมในนั้นเนี่ยมีความไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะครับพระพุทธองค์ก็เห็นว่าไม่บริสุทธิ์ก็จึงไม่แสดงปาฏิโมกข์ผมหยิบยกเอามาจากอุปโปสถสูตรอัฏฐกนิบาตอังคุตตรนิกายอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองพระมหาโมคคัลลานะซึ่งเป็นอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากนะครับก็ได้กำหนดใจด้วยใจกระทำจิตภิกษุสงฆ์ทั้งหมดไว้ในใจได้เห็นบุคคลทุศีลมีบาปธรรมมีสมาจารไม่สะอาดน่ารังเกียจปกปิดกรรมชั่วนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ครั้นแล้วลุกจากอาสนะเข้าไปหาบุคคลนั้นกล่าวกับบุคคลนั้นว่า
ท่านอาวุโส จงลุกไปพระผู้มีพระภาคทรงเห็นเธอแล้วเธอไม่มีสังวาส
คำว่าไม่มีสังวาสเนี่ยหมายถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ร่วมในบริษัทนี้นะครับเธอไม่มีสังวาสกับภิกษุทั้งหลายเมื่อท่านพระโมคคัลลานะกล่าวอย่างนี้แล้วบุคคลนั้นนิ่งเฉยเสียแม้พระโมคคัลลานะได้บอกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามบุคคลนั้นก็นิ่งเฉยเสียลำดับนั้นพระมหาโมคคัลลานะจับแขนบุคคลนั้นฉุดออกมาให้พ้นซุ้มประตูด้านนอกแล้วก็ปิดประตูใส่กรอนกลับไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงแสดงปาฏิโมกข์ต่อไปนี่ไม่ต้องใช้ฤทธิ์ภายในครับใช้ฤทธิ์ภายนอกก็คือบอกแล้วดื้อบอกแล้วไม่ไม่ฟังทำให้บุคคลอื่นเสียประโยชน์มากนะครับพระโมคคัลลานะถึงกับต้องฉุดกระชากลากออกไปจากพระอุโบสถหรือว่าสถานที่ที่พระพุทธเจ้าจะแสดงพระปาฏิโมกข์นะครับก็เรื่องนี้ก็ไม่เอามากครับเอาเรื่องเอาไว้ประมาณนี้ครับนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วพระพุทธองค์เนี่ยก็ใช้เจโตปริยญาณกำหนดจิตรู้เหมือนกันแต่ว่าพระพุทธองค์ถือว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่สูงสุดของบริษัทที่อยู่ที่นั่นก็จะไม่กล่าวโทษโปรดใครและก็ไม่แสดงอาการแต่อัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะผู้ซึ่งมากด้วยฤทธิ์มากด้วยฌานสมาบัติเนี่ยนะครับพอเห็นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จะเสียประโยชน์ต่อพระพุทธองค์จะเสียประโยชน์ต่อสงฆ์หมู่ใหญ่เพราะฉะนั้นเพียงแค่พูดทุศีลคนเดียวไม่น่าจะทำให้เสียหายมากถึงขนาดนั้นก็เลยต้องให้ล่าถอยไปเอาละครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าก็แล้วกันนะครับจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ